สวัสดีค่ะ เรามา challenge กันต่อด้วยการเล่นดัมเบล ข้างละ 2 กิโลครึ่ง วันนี้ก็จะมาสควอตด้วยดัมเบล 2 กิโลครึ่งก็รวมเป็น 5 กิโลค่ะทุกคน ทำเท่าที่ไหวในการสควอตหลังที่จากห่างหายไป 4-5 วัน ไม่สบายเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน โรคคนแก่ ท่าละ 20 ครั้งค่ะ 9 10 12 16 17 18 19 20 เราจะพัก 1 วินาที ต่อท่าที่ 2 ค่ะ 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้า 2 กิโลยกไม่ไหว ก็ใช้กิโลเดียวพอนะคะทุกคน เพราะว่า 2 กิโลครึ่งนี่ก็สาหัสอยู่เหมือนกัน เราจะมาทำ 3 ท่าค่ะทุกคน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 พัก1วินาที เราก็จะทำต่ออีก2เซตค่ะทุกคน แต่เราก็จบคลิปแค่นี้ค่ะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับการออกกำลังกาย ในแบบสวสูงวัย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม